วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนกระจกตรงนี้นะครับ นี่นะตัวกระจกก็คือตัวนี้นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะ ผมก็สั่งตัวเนื้อกระจกมาแล้วนะครับ ตัวเนื้อกระจกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เกือบเกือบ200นะครับ ของวีโก้นะครับ ตัวกระจกรุ่นสายไฟ 3 สายนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2004 ถึง 2014 นะครับ เวลาเราสั่งเนี่ยเราต้องดูว่าของเราเป็นรุ่นเท่าไหร่นะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็เทียบกับอันเก่าดูนะ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีช่องล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้มันก็จะมีตะขอเกี่ยวนะ ด้านล่างก็จะมีตะขอของตัวนี้อยู่ 2 จุดเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องจะเอาเข้าล็อกตรงนี้ได้พอดี 2 จุดเหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีการใส่เราก็เอาขาไปเกี่ยวนะครับ เรามองจากข้างล่างไปจะเห็นชัดนะครับ พอมันเกี่ยวได้ปุ๊บก็ปล่อยมันเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยมันไปปั๊บแล้วเราก็กดให้มันเข้าล็อกนะ แท็ก โอเคเข้าละมันเข้าเรียบร้อยแล้วเราก็ลองปรับกระจกดูนะครับ นี่นะครับ ปรับซ้าย ปรับไปทางขวานะครับ โอเคเราก็ปรับได้แล้วนะครับ มันก็อยู่แล้วหนาแน่นดีนะครับ